สวัสดีครับ ผมนายธนวิชญ์ เหมทิวากร รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์เก้าสาม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาทำเส้นประเอ่อแสดงเส้นประกอบแบบแยกส่วนนะครับ ด้วยคำสั่ง Explode View นะครับ ก็จะทำลงในชิ้นงานส่วนประกอบล้อหน้านะครับ ก็เริ่มแรกก็เปิดชิ้นงานขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนประกอบล้อหน้าจากนั้นนะครับ ให้คลิกที่แท็บ Configuration นะครับ จากนั้นให้กดคลิกขวาที่ตัวไฟล์ส่วนล้อหน้านะครับ แล้วก็เลือก Add Configuration แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Explode นะครับ ติ๊กถูก จากนั้นนะครับ ให้เราใช้เลือกคำสั่งไปที่ไปที่ Insert แล้วก็เลือกคำสั่ง Explode View นะครับ จากนี้ขั้นตอนจากนี้ต่อไปนะครับ จะเป็นการดึงชิ้นส่วนงานให้อยู่ในลักษณะ Explode View นะครับ ก็เริ่มแรกให้ดึงตัวโบตัวนี้ขึ้นมา โอเค แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ไปเรื่อยนะครับ คลิกค้างเลือกชิ้นส่วน คลิกค้างที่แกนที่ต้องการดึงนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็มาที่กิบจับมือนะครับ ในกิบจับมือนี้นะครับ ถ้าดึงไปตรงๆ มันจะไม่ตรงแกนของ hand นะครับ เราต้องทำการกำหนด direction มันนะครับ โดยการเลือกที่ hand จากนั้นค่อยดึงออกนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราทำการดึงทั้งหลายเอ่อหลายชิ้นส่วนนะครับด้วยกัน กดเลือกหลายๆอัน แล้วก็ดึงขึ้นไป มันก็จะขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค จากนั้นก็ดึงข้อต่อตามนี้ โอเค แล้วก็ โอเค เราทำการดึงทุกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต่อไปเราเอ่อจะเป็นขั้นตอนการใส่เส้นเส้นประกอบชิ้นงานนะครับ ก็ ให้เลือกคำสั่ง explode line sketch นะครับ ก็ ทำการคลิก ที่พื้นที่หน้าตัดนะครับ จะเป็นมันจะเอ่อมันจะ เราระหว่างสองอันนะครับ มันจะสร้างเส้นตรง ให้นะอย่างนี้นะครับ ก็ติ๊กถูก เราก็จะได้ เส้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ติ๊กถูก ก็อันนี้เข้าตรงไหน อันนี้เข้าตรงนี้ ก็ติ๊กถูก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราต้องไม่ต้องเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็ กำหนดผิด โอเค แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็ ตรงนี้ ก็ ด้านบน อืม ติ๊กถูก จากนั้นก็ ตรงนี้ กับ ตรงนี้ แล้วก็ทำการเลื่อน ปึ๊บ อ่ะ ไม่ได้ ปรับมุมยังไง โอเค อย่างนี้ แล้วก็ติ๊กถูก จากนั้น เส้นนี้ โอเค จากนั้น ตรงส่วนนี้ ให้ไปเข้าตรงรูนี้ อ๋อ ตายแล้ว ออกจากคำสั่งแล้วอะ เคลียร์ selection แล้วก็ ตรงนี้กับ ตรงนี้ ติ๊กถูก ก็ ตัวนี้ ให้ลงมาถึงตรงนี้ โอเค ติ๊กถูก ลงมาถึงตรงนี้ ติ๊กถูก แล้วก็ ตรงน็อตตรงนี้ โอเค แล้วก็ ตรงไหนอีก ตรงนี้อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ เอ่อ export ชิ้นงาน แล้วก็ใส่เส้นประกอบนะครับ ก็ จบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ